ดูต้นผักชีเนี่ย เด็ดเขาเอาเนาะ จะแก่ละ ต้นใหญ่มาก นี่ อันนี้ก็ดูนี่ ดูต้นเขา อันนี้ก็สลัด อืม ก็ยังเหลืออยู่ แต่ก็เริ่มแก่แล้ว ปีนี้ปลูกมาเยอะอะผักอะ อันนี้ก็ผักบุ้งเนาะ วอยวอย อันนี้ก็จะเป็นกวางตุ้งเนาะ ที่เหลือหอย <laughs> วอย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  เขาเหลือหอยเนาะ เนี่ย แตงโมอันนี้ คงไม่ได้กินหรอก มันช้าเนาะ มัน มันไม่ร้อนอะ ดูนี่ แครอทกำลังขึ้น ปลูกใหม่แครอท อันนี้ก็หัวผักกาดเหมือนเดิม วอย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  นี่ อันนี้ก็จะเป็นบวบเนาะ กำลังมีลูกเลย สี่ห้าลูก บวบเขาก็จะมีเรื่อยๆแหละจ้ะ ได้กินเรื่อยๆเนาะ นี่ก็มะเขือเทศ เป็นลูกแล้วมะเขือเทศเห็นไหม เนี่ย ลูกเขา ก็จะเอาไอ้ถุงมาคลุมเนาะ เพราะว่าเวลาฝนตกใส่แล้วเขาจะแตกมะเขือ นี่ สองต้น อันนี้ก็จะเป็นบวบ แต่เป็นสีเหลืองอันนี้ วอยวอยเนี่ย ใบเริ่มด่างอีกแล้วเนี่ย นี่ก็จะเป็นต้นหอมเนาะ ว่าจะตัดเขาก็ไม่ได้ตัดสักที ตัดแล้วก็ให้เขารัดขึ้นมาใหม่ ปีนี้ก็ประมาณนี้แหละ ผักมีงาม นกร้องหมดวัน โอ้ย เดี๋ยวจะพาไปดูผลไม้ โอ้ยเนี่ย สุกแล้ว สุกเต็มเลย ดูเนี่ย ดูพุ่มนี่ ทุกคน <laughs> สุกหมด สุกหมด เดี๋ยวนี้หอยละยงตรงนึง นี่เห็นไหมทุกคน ปฏิโท คักโพดโพ เดี๋ยวจะมาเก็บไปทำน้ำปลาหวาน ลูกเบลอบลาเลยใครอยากกินมาเอาเด้อนี่เด้อ คุณยายยาย พี่พี่น้องๆ มามา กำลังสุกเต็มเลย เฮ้ย
Ich habe hinten noch ein paar Kirschen hängen lassen, die kannst du auch filmen.
อือฮึ ดูเนี่ย โอ้ยสะอ่อน คัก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  ดูเนี่ยทุกกิ่งเลยทุก ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นราสเบอร์รี่เนาะ เนี่ย
Nee, habe ich gestern abgemacht.
อืมเขาเก็บไปแล้ว ฝนตกแล้วโอ้ยอะไรก็ ยอดมันก็ลักเต็มเลย อย่าบอกนะว่าจะมีหอยโอ้ยดูนี่ อันนี้ก็สุกแล้วนะนี่แต่มันเป็นสีเหลืองเนาะ ก็เป็นสีเหลือง มีอยู่สอง สายพันธุ์เนาะสีเหลืองกับสีแดง นี่เห็นไหม ดกเหมือนกันจ้ะ โอ้ยดูเนี่ยฝนตกใส่แล้วเขาก็จะขึ้น สูงจนถึงเลย เชอรี่เห็นแฟนบอกว่าเชอรี่มัน
Dahin, ne?
ยังเหลืออยู่ จะมาให้ดูเชอรี่ เหลือตรงไหน โอ้ย นี่ <laughs> เมื่อวานก่อนนี่ก็เก็บไปแล้วเนาะ โอ้เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานก่อนเมื่อวานนี่ นี่ยังเหลืออยู่ช่ำๆเลยนี่ ชุดสุดท้ายแล้วจ้ะเชอรี่ก็ โอ้ย ฝนตกหอยเต็มอีกคือเก่าเหมือนเดิมอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ สตรอเบอรี่เนาะ วายแล้วแหละ ไม่มีลูกแล้วจ้ะโอ๊ย <laughs> เหลืออยู่สามลูก <laughs> ประมาณนี้จ้ะ สลัด สลัดเขาก็จะแก่เริ่มแก่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้แหละ อัปเดตสวนฝนตกก็ ขึ้น โพดโพ โอเคจ้ะ